อ้าว สวัสดีครับผม เลิกงานมาก็มาพ้อกันอีกเช่นเคย เลิกงานมาหิวข้าวเลยก็จวดเลยเด้ เลิกงานมาก็เป็นอันหิวๆ มื้อนี้ นึ่งปลา นึ่งปลานิล ไปตลาดมา บ่ได้เฮ็ดเองหรอกวะ ปลานิลตลาด นี่จั่วๆ ก่อนเลย หิว หาแต่เลิกงาน หาแต่เลิกงาน จิ้มน้ำจิ้ม เข้าท่า เข้าท่า คืออยู่ เข้าท่าให้เพิ่นอยู่ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน นึ่งปลานิล ปลานิลตลาด แวะซื้อปลานิลมา ตลาด ให้ทายตัวจักบาท ปลานิลตัวนี้ แซ่บอยู่เนี่ย จะเป็นน้ำหิวข้าววะ บ่มักกินไหม มาเด้อครับ มาเด้อ มาเด้อ หิวข้าวแล้วมื้อนี้ อาจจะเลิกงานมา เลิกงานมาก็กินข้าว จะพ้อกันทุกวันนะครับ มาพ้อกันทุกวัน เวลานี้ เวลาเดิม มาพ้อกับบ่าวหยังบุ <laughs> บ่าวแซ่บ เข้าท่า เข้าท่า ก้างติดคอซะ ปลานิลเนี่ย หม่องแซ่บมันน่ะ สิบอกให้นะ นี่ บ่แม่นเด้ นี่บ่แม่นเด้ นี่ว่าเดี๋ยวเบิ่ง บ่แม่นก้างเด้ นี่หนังท้องมันเนี่ย บอกเลยว่า ทีเด็ดเลยเนี่ย ที่สุด มันสิมันๆ หวานๆ เข้าท่า ได้การ มาพ้อกันทุกวันนะครับผม เวลานี้นะครับ เวลานี้คือเวลาหิวนะครับ เวลานี้มีใครมาเคาะประตูหน้าต่างนี่ก็ไม่สนใจแล้วนะครับผม เอ้า ปลานิล ไข่ปลานิลน่ะเป็นไอ้หัวไชไข่ ปลานิลตัวเนี้ย มีไข่เป็นหัวไชไข่ <laughs> ดูดนิ้วจวดๆ นี่ หนังท้องนี่ เสียงดังจุ๊บๆ เข้าไปมาดูดหอย ดูดนิ้วจุ๊บๆ แซ่บ ย่างหาซื้อข้าวเหนียวอ้อมตลาด เพื่อสิเบิดแตก ข้าวเหนียวหมดตลาดนะ มีอยู่ร้านเดียว หมดก็มื้อนี้วันหยุดพร้อมแล้วมื้อนี้นะ คนก็เลยบ่ค่อยมาขายอะ ไปทางใดหมดคนก็ได้ ทำบุญหมดบ่ บอกเลยว่า จั๊วะๆ บอกเลยเด็ด เฮ็ดงานก็ฮ้อนเก่าแล้ว หม่องเฮ็ดงานมื้อนี้ก็ได้ ว่าพื้นปลานิลแล้ว อยู่บ้านปะซองมีอยู่ร้านหนึ่งเด้อ ร้านปลานิลน่ะ ร้านปลาเผาอะ ร้านนายทราย ร้านนายทราย ร้านป๋าแฮด รสชาติเนี่ยนี่ สุดยอด บอกเลยไม่เคยกินแล้วติดใจ น้ำจิ้มนี่รสเด็ดจังสิ ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้ อยู่ปะซองอะ บางมื้อเพิ่นมีโปรเด็ดพร้อมเด้ บางมื้อน่ะ เพิ่นจะมีไอ้ซื้อปลาเผาหนึ่งชุดแถมส้มตำอ่ะ เดี๋ยวนี้ปลาแดกกะนัว ปลาสดทุกมื้ออ่ะ ร้านนายทราย ร้านนายทรายอยู่ไอ้พระทองอ่ะ ผ่านไปผ่านมา แวะซื้อได้ แซ่บ หัวปลานี่แซ่บนะ มันๆ น่ะ เนื้อก็หลายพร้อม ผู้เฒ่าสมัยตะกี้อ่ะ เพิ่นมักกินหัวมัน พวกปลาค่อ ปลานิลจั่งซี้ ปลาตะเพียนจั่งซี้ ผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นจะมักกินหัวปลา แซ่บ แต่วัยรุ่นน่ะ เด็กน้อยคิดว่าผู้เฒ่าน่ะกินแซ่บ กินแซ่บ บ่แม่นดอก ผู้เฒ่าน่ะ รุ่นพ่อ รุ่นแม่ รุ่นตา รุ่นยายน่ะ เพิ่นมักกินหัวปลา เพราะหยัง บอก ซุมโตกินโลดเนื้อนะ จ่งหัวไว้ให้พ่อให้แม่นี่ละ พ่อแม่มัก แม่มักหัว พ่อมักหัว โตเนื้อ ซุมโตกินโลดน่ะ ฮู้บ่เพิ่นเว้าอิหยัง จริงๆ มันบ่ได้แซ่บปานนั้นดอก เพิ่นแค่อยากให้เฮาได้กินเนื้อซื่อ เพิ่นแค่อยากให้เฮาได้กินโตปลา ได้กินเนื้อ ได้กินหยังซื่อ แต่เพิ่นก็ได้กินหัว แต่เพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาล่ะ เพิ่นยังว่า เอ้า ซุมโตกินโลด จ่งแต่หัวละไว้ให้แม่ ไว้ให้พ่อ พ่อกับแม่มัก เพิ่นว่า มักหยัง เพิ่นแค่จ่ง เพิ่นแค่อยากให้เฮากินเนื้อซื่อ เพิ่นก็เลยเว้าว่าเพิ่นมัก ที่ไหนได้ เพิ่นอยากให้เฮากิน เพิ่นอยากให้เฮากินดี พ่อแม่น่ะ วัยรุ่นเด็กน้อยซุมื้อนี้สิฮู้จักบ่บุ เห็นพ่อแม่บอก กินโลดเนื้อ จ่งหัวไว้ให้พ่อแม่แหละ พ่อแม่มัก ก็จ่งหัวไว้ให้พ่อแม่อีหลีได้บัดนี้ <laughs> จ่งหัว จ่งหัวบ่จ่งหัวธรรมดาเด้ จ่งหัวกินเนื้อหมดแล้ว คันกินปลาค่อ คันจ่งหัวปลาค่อกะ หยิกเอาแก้มมันออกหมดแล้ว <laughs> เอาแก้มเอาเนื้อออกหมดแล้ว ถ้าผู้เฒ่าท่านพ่อแม่บอกว่า จ่งหัวจ่งหยังมาให้นะ เนื้อหลายนะ วัยรุ่นซุมื้อนี้นะ จ่งเนื้อมาให้เพิ่นโลด ยังบ่ได้มีดอกเนื้อในหัวนะ เพิ่นก็อยากให้เฮากินกระโตมันซื่อๆ ของแท้ แซ่บเนาะ มันสิมันๆ เด้ ท้องมันน่ะ แต่ข้อยว่าสู้ไอ้ปลาเผาบ่ได้ละ ปลาเผามันมีเกลือเนาะ มันมีเกลือแล้วแบบบางทีมันๆ น่ะ ติดท้องมันน่ะ บางเทื่อซื้อปลาเผามาข้อยก็บ่ถิ่มได้เกล็ด ข้อยกินเลย มันเค็มๆ มันๆ น่ะ แซ่บนะ มาเด้อครับ มาเด้อ กินนำกัน เนื้อปลา ยั่วๆ บางคนก็ถ่ายเพจหยังที่มีผู้ใดเบิ่งเหรอ ไหม มีไผเบิ่งก็อยากตัว สิถ่ายเขียวลงไหม บ่เบิ่งบ่ต้องเบิ่ง เห็นมันยากบ่ เลื่อนผ่านเขาก็บล็อก สิยากหยัง ก็สิลงไหม อยากลง <laughs> เบิ่งตอนนี้ไหม โอ้ แซ่บ เข้าท่า เข้าท่า แครอทเด่น แครอทเหลืองๆ เนี่ย ยังไงเนี่ย เส้นหม้อห้อยไปแล้วครับ เส้นหม้อห้อยแม่ค้าบ่ เด็ดมาก น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ยั่ว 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 ลุยครับ เนี่ย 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 ยั่ว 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 ลุยครับ เด็ด บอกเลย คัก อิ่มปะเนี่ย บ่อิ่มก็เซาตั๊ว คนแม่ ฮ้อนแฮงหลายมื้อนี้ ฮ้อนซุมื้อ เวลา 4-5 โมงมาฝนคือสิตกแบบนี้ แต่ก็บ่ตกคือเก่านะ โอเคครับผม อิ่มแล้ว แน่นท้อง สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่ มื้อใหม่